สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอวบเกษตรทำเงินยุคใหม่นะคะ พบกันอีกหนึ่งวัน ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ กับวันนี้นะคะ วันฝนตก วันฝนตก เมื่อวานก็ตกค่ะ วันนี้ก็ตก ตก2วัน เมื่อวานนู้นก็นิดหน่อยค่ะ ปล่อยๆ แต่2วันมานี้ก็ตกดีอย่างวันนี้ค่ะ ถือว่าตกเลย <laughs> นะคะ ตกช่วงค่ำๆนี้เอง ประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าฝนตกมาอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าฝนตัดดอก ชาวสวนทุเรียนนะคะ ดอกก็ฝ่ออยู่แล้ว ดอกแดงอยู่แล้ว ดอกไม่พัฒนาอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้ตกอีกรอบหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น ตาดอกเป็นตาใบสิคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมีให้เห็นนะคะ ดอกกลายเป็นใบค่ะ เพราะว่าพัฒนาการเขายังอยู่ก้ำกึ่งระหว่างจะเป็นดอกหรือเป็นใบ พอได้ไนโตรเจนเข้าไปปั๊บนะคะ กลายเป็นใบเลย ปีนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่กำลังเดินอยู่ตอนนี้กำลังออกก็จะเป็นในลักษณะของดอกแซมใบนะคะ ต้นหนึ่งก็จะมีทั้งดอกทั้งใบอะค่ะ อยู่ในช่อเดียวกันนะคะ ซึ่งใบตรงนี้ก็จะกลายเป็นแขนงต่อไป ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ริบออกนะคะ ซึ่งฤดูทำดอกตอนนี้ก็ยังไม่ได้สายไปซะทีเดียวนะคะ เพราะว่ายังมี เดี๋ยวหมดฝนเนี่ย เดี๋ยวก็ยังมีแล้งอีกนะคะ แล้วก็มีลมหนาวมา เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อณเวลานี้ เรายังมีความหวังกันอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องรู้จักที่จะทำยังไงเมื่อมันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเราจะแก้ยังไงเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งวิธีแก้ก็ต้องมีทางเดียวค่ะ ถ้าดอกเป็นใบแล้วมันแก้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ว่าที่เราจะแก้ได้คือ รุ่นหน้า เราจะทำยังไงให้มันออกได้มากที่สุดเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องตระเตรียมกันไว้นะคะสำหรับชาวสวนของเรานะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสะสมอาหารรอค่ะ ทำได้อย่างเดียว สะสมอาหารใต้ท้องกิ่ง หรือใครจะสะสมทางใบก็แล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่อวบเห็นเขาก็จะสะสมใต้ท้องกิ่งกันต่อนะคะ พ้นชุดสะสมอาหารรอหมดฝนแล้วก็ลมหนาวโยกมาอีกครั้งหนึ่งก็ค่อยเปิดตาดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดียวที่ น่าจะทำได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้เนาะเพราะว่าฝนมันแล้วค่ะ มันก็ยาก ยากแล้วที่จะแก้ไขในเรื่องของกลายเป็นใบ